ไข่ปิ้งจ้า โอ้ย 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 โอ้ ไม้ตะเกียบ โอ้ ไม้ตะเกียบไข่ปิ้งพี่น้อง จ้า ร้อนอีหลีพี่น้อง ออกจากเตาใหม่ๆ อุ้ย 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 ไข่ไหล ไข่ไหล
เดี๋ยว
ขันฮ้อนๆ นี่พี่น้อง จับหูปุ๊บ เซาฮ้อน ผู้เฒ่าพาเฮ็ดดอกหวา แต่ว่ามันก็คือเพิ่นว่าเด้พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งบ่เสีย ฮ้อนปานใดก็เอาไปจับหู แล้วมันก็เซาฮ้อน
เอามือไปลนไฟแล้วก็มาจับหู
อุ้ย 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 ดากไหม้ อุ้ย ได้เงินมันก็ได้อยู่ มันบ่ทันได้พอสิได้หลายคักปานนั้นเนาะ สิให้ข่อยลงทุนซื้อแพนะพี่น้อง หมู่เจ้าว่านะ ซอยข่อยเบิ่งคลิป พอข่อยได้แพให้ลูกข่อยเนี่ย <laughs> เจ้าว่า
สาธุ
เงินไหล ที่เด็ดอยู่นี่ น้ำปลา
น้ำปลากับพริกไทยมันบ่ อันนี้เละ บ่เข้ากันเด้
เขาจังได๋ก็เข้า
แล้วเคยใส่ข้าวต้มแล้ว
เอาดิ
เกือบอ้วกแตก
ใส่พริกไทยจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง น้ำปลา มาเบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเบิ่งกัน ไข่ปิ้งที่ข่อยปิ้งเอง ลองดูพี่น้อง